สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า วันนี้แม่เพียวจะพามาเดินดูวัวแม่เพียวเด้อ มื้อนี้แม่เพียวเลี้ยงงัวเด้อ มื้อนี้ มา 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 แม่เพียวจะมาไปเอาวัวกินน้ำค่ะ มื้อนี้หัน วันนี้แม่เพียวรับอาสาเลี้ยงวัวค่ะ ว่าไอ้แฟนเพิ่นบ่อยู่ค่ะ แฟนเพิ่นเมือนครพนมค่ะ เมืออีเบิ่งเรือ แข่งเรือค่ะ มื้อนี้นะ ไปเบิ่งแข่งเรือนะคะ วันนี้นะ ใส่นอหน่อไม้ แม่เพียวก็เห็นหน่อไม้อยู่ เดี๋ยวๆๆ สิให้ผู้ชมเบิ่งหน่อไม้ของแม่เพียวก่อน เบิ่งหน่อไม้ของแม่เพียวก่อน มีไหมเนาะหน่อไม้นะ มีไหมเนาะ มีค่ะ มีค่ะ ใส่ นี่นะคะ หน่อหนึ่งนะคะนี่ นี่นะคะนี่ หน่อไม้เด้อนี่ มีสองหน่อนะคะ ตรงข้างในอีกหน่อหนึ่งค่ะ นี่นะคะ นี่เด้อ นี่เด้อ ตัวนี้ก็ขึ้นสูงแล้วมั้ง ตัวนี้ ขึ้นสูงแล้วมั้ง ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ขึ้นสูงแล้วค่ะ นี่นะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อนี่ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อ นี่นะคะ นี่ขึ้นสูงแล้วตัวนี้นะ วันสองวันแหละจังแกงค่ะ วันสองวันนั่นแหละจังแกง กล้องก็สั่นนิดนึงค่ะ กล้อง เดินไปเอางัวกับแม่เพียวนะคะ เดินไปเอางัวกับแม่เพียวเด้อ กล้องทำไมมันสั่นเนาะ กล้องนี่เป็นไรนะ ตรงหัวมันเนี่ยทำไมอ่ะ วับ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  ตรงหัวมัน เดินนะคะ เดินนะคะ เดินกลับมาที่เก่าจ้า เดินกลับมาที่เก่าจ้า นี่เด้อ มะพร้าวบ้านแม่เพียวเด้อ กอตัวนี้มีไหมเนาะ กอตัวนี้นะ มีหน่อไม้ไหมเนาะ เป็นเพลี้ยค่ะ เป็นเพลี้ยไฟนะคะเนี่ย แม่เพียวรับอาสา เอางัวมากินหญ้าเอ้ยบ่แม่นเอางัวมากินหญ้าเอางัว กลับมาขึ้นอีกกินน้ำค่ะอยู่คอกค่ะ อยู่เด้อพากันนอนอยู่ นะคะ พากันนอนอยู่เด้อเบิ่งนี่ พากันนอน จะปล่อยวัวกล้องสั่นนิดนึงนะคะ โอ้เกี่ยวกับไม้ถือแน่นอนเลยเนี่ย สั่นวับวับเลยเนี่ย แม่เพียวจับไว้ก่อน นี่นะคะเนี่ย เดินไปหาน้องวัวก่อนละวันนี้ กล้องสั่นจริงๆค่ะกล้องเนี่ย เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ บริเวณ รอบๆบ้านแม่เพียวเด้อนี่ มาดูแปลงหญ้าของแม่เพียวนะคะนี่ นี่ใช่มาเลยค่ะนี่ ปล่อยให้งัวหันเดินย่ำกินเลยค่ะเพราะว่าหญ้าแม่เพียวเยอะแยะแล้ว อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่านะคะนี่ หญ้าแพงโกล่านะ เด้อ อ๋อพากันนอนอยู่ ลูกสาว กล้องสั่นนิดนึงนะคะแม่เพียวย่างเด้อ เบิ่งลูกสาว <laughs> พากันนอนเคี้ยวเอื้องค่ะ มาเบิ่งลูกสาวแม่เพียวนี่ จะเอาเพิ่นอีกเข้าร่มเอาไปกินน้ำเอากินน้ำแล้วก็เอาไปล่ามต่อตรงไอ้กกสะไพค่ะ นี่นะคะนี่พากันนอนเคี้ยวเอื้องแล้วค่ะ สบายใจเลย แต่ละตัว นี่นะคะ วิสาค่ะวิสานะคะเนี่ย น้องวิสาเพิ่นค่ะนี่ กล้องสั่นเด้อกล้องสั่นเด้อ เดี๋ยวจะปล่อยวิสาแล้วนะคะกล้องสั่นนิดนึง แม่เพียวอยากให้ดูนั่นค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดอกกระแยงนานี่นะคะ นี่ค่ะเบิ่ง ดอกกระแยงนานะคะอยู่ในสวนหญ้าแม่เพียวค่ะนี่ วิสาเฮ็ดหยังละวิสาเฮ็ดหยังไปกินน้ำไปน้ำเมือกินน้ำไป นี่ดอกกระแยงนานะคะนี่ เยอะเลยค่ะ โอ้ คุณวิสาเพิ่นฮะไปกินน้ำไปกินน้ำ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาเดินดูดอกกระแยงนานะคะ เยอะเด้อตรงนี้ ตรงหญ้าแม่เพียวนี่ เยอะเด้อ นี่นะคะนี่ ดอกม่วงๆนี่ดอกกระแยงนาหมดเลยนะคะนี่ ผักกระแยงบ้านเฮานี่แหละค่ะนี่ ดอกม่วงๆนี่ค่ะ นี่โอ้ยดอกหยังตัวนี้ คือซีโดซีเดนี่ นี่นะคะนี่ ดอกเพิ่นสวยนะคะกระแยงนานะคะนี่ นี่ แกงใส่หน่อไม้นะคะนี่แซ่บเด้อนี่ หลายเด้ออยู่นาแม่เพียวนี่ ดอกเพิ่นก็งามค่ะดอกสีม่วงเพิ่นเด้อดอกเพิ่นนะ ไปไปไปเมื่อกินน้ำไป เมื่อกินน้ำไปเมื่อกินน้ำไปเมื่อกินน้ำไป มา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  แดดได้นี่แดดได้นี่ มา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  จักสิจับเนี่ยใดบ่ให้กล้องสัตว์นี่โอ้ย ยอมเลย เพิ่นกำลังเดินขึ้นบ้านนะคะนี่เพิ่นสิ ย่างไปกินน้ำเด้อนี่ย่างไปกินน้ำอยู่เฮือนแม่เพียวเฮือนแม่เพียวกับพูนค่ะเฮือนแม่เพียวอยู่ตรงพุ่นค่ะ กล้องสั่นจักแม่เพียวสิจับไงให้มันนิ่งเนี่ย นี่นะคะ พากันย่างไปกินน้ำแล้ว เพิ่นหู้นะคะเพิ่นหู้เวลาเพิ่นค่ะ เพิ่นสิย่างอีก เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะเพิ่นไปแล้วเพิ่นย่างไปกินน้ำเลยค่ะ ต้องสั่นเด้อไม่เพียวย่างน้ำนาค่ะ โอ้ย ดินบ่อนั่น จักไม่เพียวสิจับเลยบ่ให้มันสั่น เพิ่นย่างไปกินน้ำผู้เดียวเพิ่นค่ะ ติดตามต่อค่ะพากันกินน้ำแล้วค่ะ เพิ่นเดินมากินน้ำเองนะคะเนี่ย บ่ต้องยากเลยค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ ติดตามต่อได้ไม่เพียจะไป อันนั้นเพิ่นอยู่พ้นค่ะไปผูกเพิ่นอีก อยู่อีก ต้นสำไพค่ะกอไผ่ค่ะหลังบ้านนะคะติดตามต่อเลยจ้า แม่เพียวก็จะผูกไว้ตรงข้างหลังเอง สวนมะพร้าวนะคะ นะคะสวนมะพร้าวแม่เพียวจะปลูกอีสวนมะพร้าวผสมกับกล้วยค่ะ กล้วยกับเบเรือแล้วค่ะ งัวกินมัด <laughs> งัวกินมัดค่ะนี่ ตัวนี้เพิ่นกระท้องนะคะเพิ่นมีน้องนะคะนี่ ปีใหม่เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกน้องแล้วแม่เพียวก็ภาวนาว่าให้เป็น น้องผู้หญิงนะคะคนนี้ก็ดี มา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  เอิดก่อนค่ะ พากันไปซ้ายคือบ่เห็นนี่ เยอะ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  ใส่เนาะมามามาคำคูณมา คำคูณรู้ความนะคะมาแล้วเยอะเยอะเยอะคำคูณเยอะ มามาหาแม่มา หาแม่มา หาแม่มา หาแม่มาอย่าดื้อหลายย่างไปกินข้าวบ่แม่นกินข้าวกินหญ้าอยู่กลางทุ่งไปเนี่ย ย่างตามคันนาค่ะเพิ่นนี่ ดื้อผู้หญิงนะคะนี่ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเพิ่นค่ะ เบิ่งหน้าตาเพิ่น ปล่อยเพิ่นนะคะเพิ่นอายุยังน้อยอยู่ แต่เพิ่นก็ดื้อบอกบ่ฟัง อย่าเลาะคันนาเลยหนูโอ้ยนี่ละย่างในคันนาพุ่นย่างเลาะกินหญ้า ไปไปย่างไป สิไปเอาเอ้ย ไปย่างไปย่างไป เพิ่นรู้ความค่ะว่าเพราะว่าไอ้แม่เพียวหันเล่นกับเพิ่นตั้งแต่น้อยๆค่ะตั้งแต่ออกมาเพิ่นก็เล่นกับแม่เพียว งัวแม่เพียวได้เฮ็ดต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวแม่เพียวล่มหมดเลย งัวเฮ็ดค่ะนี่ จะได้กินน้ำเพิ่นอยู่บ่มะพร้าวน้ำหอมนี่ ใส่ใส่ใส่ ใส่เนาะ มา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  ลิลลี่ลิลลี่มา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 นี่เร็ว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 เอิร์ดนี่ ไวไว เยอะเยอะ ให้ฮู้ให้ฮู้มาเลยมาเลยมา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  ไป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  ลองดูจับลองดู ไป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  ตัวนี้ก็ว่ามีน้องจักติดโบติดค่ะก็ว่ามีน้องคือกันตัวนี้ก็ได้ ผสมไล่เลี่ยกับแม่เพิ่นเลยค่ะตัวนี้นะ เป็นลูกแรกของเพิ่นนะคะ ปล่อยไว้ในสวนมะพร้าวให้เพิ่นกินอยู่สวนมะพร้าวนี่แหละ เมื่อสวนมะพร้าว ดันจนมัด งัวแม่เพียวเนี่ย เดี๋ยวเด้อแม่เพียวหาม สิมัดเพิ่นอยู่ใส่น้อ สิมัดเพิ่นอยู่ใส่น้อ โอ้ยตาย ไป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  เล่เล่เดินด้วยเดินด้วยคำคูณ ไป จิ <laughs> เฮ็ดหยังไปยืนจึ้งอยู่นี่เฮ็ดหยังนี้ ไปนะ แค่ไหนไปยืนเหยียบอี ยืนเหยียบไอ้เสือกเขาอยู่นี่ โอ้ย มักให้เฮาหยอกเลยค่ะนี่ ไก่ฮั่นเลยกระโดดอันนั้นเฮา ไปไปไปมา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  กระโดดเอหยอกเฮาซนเฮาคือกันเฮาก็จนล้มค่ะเพราะว่าเพิ่นนี่แห้งเพิ่นหลาย เยอะเยอะเยอะย่างมาย่างมาย่างมา เยอะนะ แม่เพิ่นนะคะ ให้เพิ่นเล็มกินหญ้าอยู่เนี่ย นี่พอมีอยู่ค่ะหญ้าเลย มา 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 ย่าง บ่แดดเป็นใดค่ะ บ่แดดปานใด แต่อบอ้าวนะคะ มื้อนี้อบอ้าว แม่เพียวว่าอบอ้าว อบอ้าวขนาดเลย ตอนแลงๆ แม่เพียวก็สิลงไปผูกหม่องเก่าพุ้นละค่ะ ตอนแลงๆ เลย อันนี้ผูกให้เพิ่นอยู่ฮ่มก่อนค่ะ ให้เพิ่นอยู่ฮ่มก่อน ปล่อยบ่ได้ ปล่อยแล้วย่างไอ้เลาะ กินหญ้าในคันนาค่ะ เพิ่นบ่กินข้าวนะคะ แต่กินหญ้าเลาะเล่น เลาะไต่ย่างไต่ในคันนานี่ค่ะ เหยียบข้าวเหยียบหยัง อยู่กลางทุ่งได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาเด้อ อยู่กลางทุ่งนี่ เรียบร้อยค่ะ เอาผูกอีกยาวๆ นี่ค่ะ เชือกเพิ่นน่ะ บรรยากาศรอบๆ บ้านแม่เพียวนะคะ นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตัดหญ้าค่ะ ว่างๆ เพิ่นแหละ ตอนนี้ชีพจรลงเท้าค่ะ เพิ่นไปแต่เช้าเมื่อเช้านี่ค่ะ กลับบ้าน เมือบ้านแม่เพียวบ่ได้เมือ เพราะว่าแม่เพียวก็ต้องอยู่เบิ่งงัว เลยเมืออีกอย่างกะ ไปหลายมื้อนะคะ แม่เพียวกะกะว่าสิไปมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นจะไปเทื่อนึง นี่นะคะ บรรยากาศเพิ่นนะคะ มะพร้าวแม่เพียวก็จนเหลือง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่น เพิ่งแล้วแต่ตากข้าวตากหยังค่ะ แม่เพียวก็เมื่อย ให้อันนั้นจังหน่อยก่อน เข้าที่เข้าทางก่อน แม่เพียวจังอีใส่ปุ๋ยมะพร้าวค่ะ สิเอาปุ๋ยอยู่คอกไอ้ขี้งัวหั่นแหละค่ะ ออกมา เพิ่นบ่ได้ปุ๋ยเพิ่นก็เลยเหลืองค่ะ มะพร้าวก็ได้ นี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ หลังบ้านแม่เพียวนี่ ท้องทุ่งบ้านแม่เพียวนะคะ ปล่อยงัว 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 ปล่อยควายกินยามเที่ยงแบบนี้ค่ะ แต่ตอนบ่ายๆ แม่เพียวกะฮ่มๆ ค่ะ ประมาณใกล้แม่เพียวสิขึ้นไร่พอละค่ะ จังออกไปมัดอยู่โพ้นอยู่กลางทุ่งพอละค่ะ มัดให้เพิ่นกินหญ้านะคะ วิสาก็อยู่ทางโน้น วิสานะคะนี่ บ้านแม่เพียวก็อยู่ทางโน้นนะคะ บ้านนะคะ บ้านอยู่ทางต้นมะพร้าวนะคะ บ้านนะ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยจ้า ผิดถูกไงจะว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ แม่เพียวก็หอบคือกันค่ะ ย่างนำงัวนี่ ฝากช่องแม่เพียวด้วยเด้อ ฝากสงสารเอ็นดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ